Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับก่อนที่ไปแข่งขันเกมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าละครเรื่องนี้น่าดูมากๆใจขังเจ้าเฮ้ยเรื่องมันเป็นอย่างไรครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
คือเรื่องมันเกิดจากตัวพันแสงคือตัวพี่ณเดชน์ค่ะ
ครับ
คือพี่ตัวพันแสงเนี่ยเขามีอาคม
ครับ
ใช่แล้วเขาก็ต้องรักษาอาคมของเขาด้วยการที่ว่าเขาจะรักกับผู้หญิงไม่ได้ ถ้าการรักกับผู้หญิงเนี่ยจะทำเป็นการที่ทำให้เขาแบบถูกทำลายอาคมอาคมก็จะเสื่อมแล้วเขาก็จะอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ได้ค่ะ
อันนี้คือมีแฟนไม่ได้เลย
ใช่แต่จนวันหนึ่งเขาก็ดันโดนตัวตัวพายเนี่ยค่ะตัวละครชื่อชวาลาเขาเข้ามาในชีวิตทำให้เขาเหมือนเกิดเป็นเรื่องราวความรักขึ้นแล้วก็มันก็เลยเป็น challenge ว่าเอ้ยแล้วเราจะรักกันผ่านอุปสรรคนี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเขาต้องยอมทิ้งอาคมของเขาไป
ก็ยังไงไม่รู้ค่ะต้องรอลุ้น
เฮ้ย
แล้วน้องแพรหนูเล่นเป็นอาคมเหรอลูกหนูนั่งนิ่งเลย
เขาเล่นเป็นอาหลอง
เดี๋ยวกระท่อมระเบิดค่ะ
เออเดี๋ยวระเบิดภูเขาเอาท่อมของแพรเล่นเป็นใคร
ของแพรแพรเล่นเป็นคนที่ชอบพี่พันแสง
โอ้เราก็จะเล่นเป็นคนที่เราก็ชอบเขาเหมือนกัน
เราชอบเขาเหมือนกัน
แล้ว
เราเป็นตัวตึงของนี่เลยชุมชน
อ๋อเราตัวตึงเรากะว่าเราได้แน่ๆเราเราควร่จะต้องได้แหละคนเนี้ยใช่ไหม
ใช ค่ะจริงๆไม่ใช่มีแค่หนูชอบพันแสงนี่ก็ชอบ
เฮ้ย แล้วเฉลยออกมาเป็นอย่างนั้นเลยเหรอเฟน
เฉลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ยังไงเล่าสิเล่าสิ
<laughs> ก็ผมเป็นหมื่นแสงครับ
ครับครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่หาเอาใหม่ไม่ใช่ไม่ไม่หาเอาใหม่
อ่ะงั้นพี่เป็นล้านแสงให้
ตอนแรก ตอนแรกเป็นพันแสงไงครับตะกี้เขาเป็นหมื่นแสงแล้วใหญ่กว่าเป็นสิบเท่าอ่ะ
ผมผมชื่อมิ่งเป็นเป็นเหมือนกับว่ามือขวาของพันแสง
อ๋อต้อง
เป็นเป็นทหารคู่ใจ
อยู่คู่กัน
ใช่แต่ว่าก็จะมีแบบแก๊งแก๊งทหารคนอื่นๆด้วย
เรื่องราวมันเกิดขึ้นในยุคไหนอะไรยังไง
มันเกิดขึ้นในอโยธยาแต่ว่าละครเรามันมีพิเศษนิดนึงค่ะเพราะมันเป็นอโยธยา multiverse
นี่
ใช่คือ
Multiverse
คือพี่ตัวผู้จัดพี่คิงอะใช่เป็นเหมือนโลกคู่ขนานค่ะพี่แอร์คือเหมือนแบบว่าเป็นอโยธยาองค์ประกอบเป็นไทยเนี่ยแหละแต่ว่าเหมือนพวก prop ฉากอะค่ะมันจะมี element ที่มันไม่ได้อิงตามประวัติศาสตร์อะค่ะ
เราจะได้ดูกันแล้วจะ on air ตอนไหนครับ
ที่จริงเทปนี้ on แล้ว on air อยู่แล้ว ค่ะ
on air อยู่ณ
ใช่
วันนี้เลย
ใช่ค่ะ on air แล้ว
เพราะฉะนั้นติดตามได้ทุกวันอะไรฮะ
ทุกวันพุธพฤหัสนะคะตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นช่วงที่คนดูจะลุ้นว่าตัวละครหนูจะแบบจะตุยไหม
เข้มข้นเลย ใช
จะรอด่ไหม
เขาโดนโดนทำร้าย
พี่ว่าหนูรอดเพราะว่าหนูคือแรงดึงดูด
อืม
มันอยู่เป็นจริงๆเวลามันจะเลียแข้งเลียขาต้องเลียให้ขนย้อน อ่ะเกมต่อไปที่เราจะแข่งขันกันนะครับนี่ครับขอมือเธอหน่อย วิธีการเล่นนะครับผมก็จะมีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็เล่นหน้าตาอย่างเดียวอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังสอดมือออกมาแล้วก็เล่นข้างหน้าอย่างเดียวแค่มือแล้วโซฟาก็จะเป็นคนตอบใครที่เหลืออยู่อีกสองคนตอบให้ถูกนะครับผมจะมีคำใบ้มาให้เรื่อยๆเรื่อยๆหมวดของพวกคุณก็คือของคุณเฟิร์สได้เล่นก่อนหมวดสิ่งที่คนมักทำในห้องน้ำคุณบอยครับตอนคุณเข้าไปห้องน้ำนานๆคุณเข้าไปทำอะไรครับ <laughs> อ่ะสองคนตกลงกันเลยครับจะเอาใครกับใคร
พี่บอยเนี่ยสะกิดอยู่ได้อยากจะเล่นกับชิปปี้อยากจะเล่นกับชิปปี้ เราอะ
ไม่ไม่แล้ว
โทษนะ
แล้วเราจะอยู่
สร้างเรื่องเก่งมาก
ออกแผนแล้วบอกเดี๋ยวจะอยู่ข้างหลังชิปปี้ เราอะ
ไม่
คนบอกให้มันไปเล่นกันเองสองคน
ไม่สะกิดอยู่ได้อะ
ไม่ ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกบอย คนอย่างบอยแน่ๆเลยเลือกพี่เลือกพี่พี่พี่กับชิปปี้พี่กับชิปปี้ใช่ชิปปี้อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอดมือมาเอง <laughs> เอาใครกับใครก็ต้องเป็นผู้หญิงสองคน
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวแอร์เล่นกับชิปไปนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วใครอยู่ข้างหน้า
แอร์อยู่ข้างหน้าก็ได้ชิปเนี่ย
เราอยู่ข้างหน้าข้างหลังเราก็ไม่เห็นน่ะ
<laughs> อ้าวมาลองยืนดูก่อน สลับดูได้คุณยืนตรงนี้เลย คุณแอร์คุณยืนตรงนี้อ่าชิปปี้สอดมือ
นี่อ่ะ
โอ้ชิปปี้ถึงขั้นต้องแบบว่าเอออย่างนั้นแหละแล้วพี่ก็จะให้คำใบ้
นี่หรอ
พี่ให้คำใบ้มาปุ๊บตรงนี้ต้องตอบให้ถูกนะครับสิ่งที่คนมักทำในห้องน้ำ
อันนี้คืออันนี้จะเริ่มแล้วเหรอ
อยากจะเริ่มยังอ่ะแล้วแต่เลยอ่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือโจทย์จริงๆ
นี่คือโจทย์จริงๆสิ่งที่คนมักเจอในห้องน้ำแล้วพี่ก็ให้เวลาคิดอยู่เนี่ยว่าจะเล่นยังไงพร้อมยังพร้อม
โอเคมา
เริ่ม
แปรงฟัน ปลาทาลิปสติก
โกนหนวด
โกนหนวด
โกนหนวด ร้องไห้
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 โคดโกนขนลักแร้อ่า
ขัดขัดตัวขัดตัวอาบน้ำ
อาขัดตัวขัดผิว
ขัดอะไรฮะ
ขัดผิว
ขัด ขัดผิวขัด
สครับ
ขัดขี้ไคล
ขัดขี้ใคร
ขัดที่ใคร
อะไรอะ
ข้ามเปล่าข้ามอ่ะ
บีบสิว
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 อ้วก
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 อุ๊ย อันนี้เหรออ่ะ
แว็กแว็กแว็กขน
แว็ก แว็กขนถูกต้อง
โทรศัพท์
ถูกต้อง
แกะ
ใส่คอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์
ใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อล้าง
ใส่ผ้าทำไม
ผ้าใส่ผ้าทำไมถูกต้อง
เออเออ
เอออุจจาระได้
อุจจาระ ถ่ายรูปเซลฟี่
ถ่ายรูป
ขัดห้องน้ำ
ขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำได้
สระผม
สระผม
สระผมได้
ซักผ้าซักผ้า
ซักผ้าได้
เปลี่ยนไหม
ตัดเล็บ ดูดวง
ข้าม
ใส่ใส่
ใส่แว็ก
ทำผมเซ็ตผมเซ็ตผม
ทำผม
ทำสีผม
ทำสีผมย้อมผมได้ครับ
เล่นฟอง
โอ้ยได้เปล่าเล่นฟองหรือเป่าสบู่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป่าสบู่นะ เรามีฟองเยอะๆอ้าวได้อยู่ได้อยู่นะฮะ
เอ้ยได้อยู่
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
มากเลยอ่ะ
เขาจะสื่อสารได้เร็วมากคือเห็นเปล่าว่าคนหน้าเขาต้องตั้งใจเล่นเลยนะถึงแม้ว่าจะเล่นหน้าอย่างเดียวถึงเวลาเขายกเขาก็ต้องยกนะ ได้ไปอันนี้สองคะแนนแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะคูณสองนะครับได้ไปสิบห้าคำ คูณสองแล้วก็สามสิบบวกเก่าอีกสิบสามตอนนี้นำอยู่สี่สิบสามคะแนน อ่ะมาถึงพวกคุณบ้างแล้วครับหมวดก็คือสิ่งที่คนมักทำบนรถสองคนที่จะเล่นด้วยกันคือใครกับใคร
พี่พายกับพี่แพรค่ะ
โอเคครับทั้งสองท่านเชิญเลยครับ เขาทำอะไรกันบนรถ อ้าวเขาตกลงกันแล้วใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลัง โอเค พร้อมนะครับตะกี้เขาได้สิบห้าเราต้องแซงเขาให้ได้นะเขานำอยู่เยอะพร้อมแล้ว เริ่ม
แต่งหน้า
แต่งหน้า
แต่งหน้าไป
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เล่นเกม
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 นอน
รอนอนนอน
นอนหลับได้
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวได้
อ่านหนังสือดูโทรศัพท์ แชทคุยกับเพื่อน
เล่นโทรศัพท์
ไถ TikTok เล่นโทรศัพท์
ข้าม
อะไรอ่ะ
เอ่อ
คุย
มีกันเหรอครับ
มีการมีเพศสัมพันธ์ได้
พี่บอยพี่บอย
แค่ขี้ฟัน
แค่ขี้ฟันได้
อ่านหนังสือ
คิดคิดงาน
ทำงาน
ทำงานได้
เฮ้ย
ใกล้ๆฉี่ได้ปัสสาวะ
ฉี่ในรถ
สวดมนต์
สวดมนต์ได้
ฉีดน้ำหอม
ฉีดน้ำหอม
แปรงฟัน
แปรงฟัน
ในรถเนี่ยนะ
เปลี่ยนชุด
แต่งตัว
เปลี่ยนชุดได้
โทรศัพท์
คุยกับแฟน
คุยกับแฟน
คุย
ดูแมพดูแผนที่
ดูแมพดูแผนที่
ดูแผนที่ดู จี พี เอส ได้
โทรมอง ดูเปิดข้าม
ข้าม
หาของในรถ
หาอะไร
หา
หาเหรียญหาเงิน
หาเหรียญได
หาเหรียญหาเหรียญ้ เมาส์
เมาส์
เมาหรือนินทาชาวบ้านได้
มองส่อง
เก่ง ฟินกันมากเลยน่ารัก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน
เยอะอยู่เยอะอยู่ชาร์จอันอันที่ยากคือชาร์จแบตโทรศัพท์พยายามจะเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วดู
อ่า
จี พี เอส ได้ไปคุยกับ
พี่ครับเดี๋ยวนี้เขายังมีอินคากันอยู่เหรอครับ
เอาละเขาได้ไปสิบห้าคุณได้ไปสิบเจ็ด
เฮ้ย เฮ้ยเท่ากันเด้เลย
บวกของเก่าอีกเก้านะครับตอนนี้เสมอกันสี่สิบสามต่อสี่สิบสาม เพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายข้อละห้าคะแนนตัดสินว่าหัวหน้าทีมไหนเข้าสู่รอบแจ็คพอตเราเลือกเกมเกมนี้มาอีเมโลดี้
เกมขอมือเธอหน่อยนะคะ พี่ชิปปี้กับพี่แอนน่ารักมากๆเลยค่ะ ใบกันแบบเข้าเคมีกันเข้าสุดๆเลย แต่ว่าเกมนี้นะคะยังไงก็ต้องแพ้กับอีกฝ่ายหนึ่งไปเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้มากกว่าเฟิร์สไปนิดนึงเองค่ะ ต่อไปเกมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เฟิร์สด้วยนะคะ ขอให้เฟิร์สได้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อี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 
คนแรกนนทนนท์เฮ้ยนนท์เฮ้ยอะไรนะ
มีคำว่าแรกอะไร
รักแรก
รักแรกรักแรกมาเร็ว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 มาเร็ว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 